พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์พิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่ง เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชครบ สองร้อยสิบสาม ปี คณะสงฆ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม โดยเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ร่วมกับศิษยานุศิษย์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม จัดพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวาย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช การนี้ความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท จึงทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์พิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ถวายพระไตรเครื่องไทยธรรม โดยเสด็จพระราชกุศล โดยมีพระพรหมเสนาบดีกรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดปทุมคงคาเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนา พระสงฆ์สมณศักดิ์ประกอบพิธี ราชสกุล ราชนิกุล คุณเบญจมาศรุจิระวงศ์ พุทธศาสนิกชนร่วมในพิธี ณ พระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เขตพระนครกรุงเทพมหานคร วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่ง ครั้งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติ ทรงสร้างพระบรมมหาราชวังขึ้นใหม่ วัดโพธารามเป็นวัดในเขตใกล้ชิดพระราชฐาน พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชจึงทรงรับปฏิสังขรณ์วัดโพธาราม โปรดทรงสร้างวัดใหม่ในที่เดิมราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ใช้เวลาก่อสร้างกว่า เจ็ด ปี และทรงพระราชทานนามใหม่ว่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาวาส จากนั้นในสมัยรัชกาลที่สี่ จึงทรงเปลี่ยนสร้อยนามวัดว่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ทั้งนี้พระบรมราชสรีรังคารของรัชกาลที่หนึ่ง ได้บรรจุใต้พระแท่นประดิษฐานพระพุทธเทวปฏิมากร พระประธานในพระอุโบสถของวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม